ครับนี่ก็ต้องขอต้อนรับทั้งสองทีมอย่างเป็นทางการครับระหว่างนิธิศกับธนชัยปัญญาครับสีเสื้อก็ต้องบอกว่าต่างกันค่อนข้างจะชัดเจนครับ นิธิศก็อยู่ในชุดสีเขียวครับส่วนทางด้านชัยปัญญาก็มาในชุดสีส้มเหมือนเดิมครับยังไงก็เดินจับไม้จับมือแล้วทักทายกันก่อนเริ่มเกมครับ ตามธรรมเนียมก่อนเริ่มเกมครับแล้วก็หลังจบเกมครับไม่ว่าสกอร์จะจบด้วยเท่าไหร่ครับก็ต้องขอความร่วมมือนักเตะทั้งสองทีมครับมาจับมือกัน เพื่อเป็นการให้เกียรติกันครับหลังจบเกมครับ ถือว่าเป็นธรรมเนียมแล้วก็เป็นกฎกติกาที่เราตั้งขึ้นมาด้วยครับมีบทลงโทษครับถ้าหากผู้ใดไม่ เกมในครึ่งเวลาแรกใกล้จะเริ่มครับเป็นทางด้านชัยปัญญาได้เขี่ยก่อนนะจังหวะนี้เรายิงไกลอ้าวเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับโอ้นี่ถือว่าเป็น ประตูที่อาจจะเร็วที่สุดเลยครับเริ่มเกมมานับ1 2 3ยิงเข้าเลยครับ โอ้ 1-0 แล้วสำหรับธนชัยปัญญาครับโอ้โหเขี่ยลูกเริ่มเล่นนี่ดูครับ ขึ้นนำไปก่อนแล้ว1-0ครับ โอ้โหนี่ครับ ยังไม่ทันเกมนี้ยังแทบจะสัมผัสบอลแค่คนเดียวเท่านั้นครับดูครับโดนก่อนเลยครับวันนี้ ทางด้านนิธิศครับเอาพี่เจนไปเป็นผู้รักษาประตูครับโอ้นี่ครับตำแหน่งอาจจะไม่คุ้นเคยครับโดนแล้ว 1-0 ครับ นี่ครับโอกาสตั้งตัวยังไม่มีเลยสำหรับนิธิศครับโอ้โดนนำไปก่อนเลยครับวันนี้ ยืดเส้นยืดสายมาก็ต้องนานครับโอ้โห เริ่มเกมมาไม่ถึง3 วินาทีเมื่อสักครู่ โดนขึ้นนำนี่ต้องบอกว่าเป็นประตูที่เร็วที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ โอ้มีหลายๆทีมที่ขึ้นนำด้วยการยิงเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับแต่ว่า เวลามันก็อาจจะไม่เร็วขนาดนี้ครับ อย่างน้อยๆก็น่าจะมีสัก5 วิครับเมื่อสักครู่นี้ 2-3 วิเท่านั้นแล้วจังหวะนี้โอ้โหจับบอลไม่อยู่ครับนิธิศ เมื่อสักครู่ในกรอบเขตโทษจับบอลนิ่งๆยังมีโอกาสเลยครับ แต่บอลจังหวะนี้จิมมี่ไหลทะลุช่องมาทางขวาหลุดเดียวจับแล้วไหลทีนึงไม่ผ่านครับโอ้โหต้องชมกองหลังตัวสุดท้ายครับ โอ้โหสักครู่ถ้าผ่านมาได้โอกาสเป็นประตูแทบจะ 100% เลยครับ แต่ก็ไม่แน่ครับวันนี้ชัยปัญญาก็มาด้วยตัวผู้เล่นที่ต้องบอกว่า ถือว่าเปลี่ยนโฉมหน้าของทีมเหมือนกันครับสำหรับชัยปัญญาตัวผู้เล่นหลายๆคนก็มีการเปลี่ยนแปลงครับ จิมมี่โอ้โหจับรอดตัวสวยจังหวะนี้ทางขวาจับบอลห่างไปนิดหนึ่งครับเมื่อสักครู่ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับชัยปัญญาโอ้ดูครับประตูที่ได้มันก็มาค่อนข้างจะเร็วครับแล้วตอนนี้ก็ เป็นนิธิศครับที่ต้องพยายามเดินเกมบุกเข้าไปครับ ชิปขึ้นหน้ามาก็ไม่แม่นครับจังหวะนี้จะแตะผ่านไม่ผ่านแล้วดูว่าโต้กลับมา นุ ไปทางขวา นุแม่ดูว่าเป็นผู้เล่นที่มีความเร็วอีกคนหนึ่งครับดักกลับมาได้ครับจับแล้วไหลทะลุช่องยิงตามน้ำพอดีโอ้โห โดนบางไปนิดนึงครับเมื่อสักครู่นี้ทิศ จังหวะนี้ถ้าตัวแล้วเปลี่ยนทางได้มีโอกาสเป็นประตูมีสูงเลยครับเมื่อสักครู่นี้ครับในกรอบเขตโทษแล้วโอ้โหให้กันจังหวะนี้ลำบากครับเตะทิ้งออกมาไม่พ้นอันตรายโหม่งมาอีกทีนึง ปะมาให้เพื่อนทางซ้ายฮัท นุ ไหลแล้วยิงป้านุตอนนี้ดูไม่ได้ครับ จิมมี่โต้กลับมาแล้วจ่ายไม่ผ่านครับ ฮัทไหลมาเอาจับแล้วยิงโอ้โหเสาแรกลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกครับ นี่จังหวะแบบนี้ต้องทำให้ได้สำหรับนิธิศครับโอกาสนี้มาแล้วครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ลูกเกมเริ่มจะจับจังหวะของตัวเองได้ดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับนิธิศครับ โอ้โหแล้วดูจังหวะที่โดนลุม 2-3 คนไปได้แล้วโดนกระแทกจากด้านหลังครับนุ มาจากด้านหลังรู้ตัวเลยครับก็เดินมาจับไม้จับมือขอโทษเพื่อนครับมา ดูอาการของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับยังไงต้องขอขอบคุณครับ จังหวะกระทบกระทั่งกันในเกมอาจจะมีกันอยู่แล้วครับในแต่ละเกมครับแต่ว่าน้ำจิตน้ำใจครับของผู้เล่นทั้งสองทีมเป็นถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญครับ โอ้แล้วเล่นต่อไหวหรือเปล่าแม่พยายามลงน้ำหนักอยู่จังหวะนี้ ถ้าเล่นต่อไม่ไหวตัวด้านข้างสนามก็น่าจะมีเปลี่ยนอีกครับสำหรับชัยปัญญา ฟรีคิกจิมมี่ยิงไม่ผ่านกำแพงครับ โอ้แล้วเตะพยายามจะยัดเข้าไปในกรอบเขตโทษลูกนี้ก็ไม่มีอะไรครับ จ่ายบอลติดอีกแล้วครับแล้วดูว่าจังหวะโต้ขึ้นมาจังหวะนี้ยิงโอ้ติดบล็อกจังหวะสองปั๊มบอลกันอยู่โอ้2-3 คนเอาไม่อยู่ครับจิมมี่หลุดขึ้นมาทางซ้ายชัยปัญญาโอ้จะให้คืนมาลูกนี้ไม่ดีครับฮัท จ่ายมา ทางขวามีโอ้จ่ายลูกนี้ง่ายเกินไปครับสำหรับนิธิศ ยิงฉลับแล้วพี่เจเตะทิ้งออกมาแถวสองยังเป็นชัยปัญญาดีดบอลกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าจังหวะนี้ดูว่าเปิดลึกมาอีกแล้วดูจังหวะสุดท้ายไม่ตรงกรอบครับ โอ้ดูแม่จังหวะให้บอลเข้าไปในกรอบเขตโทษแต่ละครั้งดูเหมือนว่าการ ออกมาตัดบอลของผู้รักษาประตูเพราะวันนี้ยังทำได้ค่อนข้างหวาดเสียวครับ แล้วโจยิงมาติดบล็อกอีกครั้งหนึ่งครับ จะมีการเปลี่ยนตัวมาจะมีอาการบาดเจ็บครับผู้เล่นของทางด้านชัยปัญญาครับ ขยับแล้วครับด้านข้างสนามครับ
เชิญเลยเชิญเลยครับเชิญเลย
ไม่รู้จะทุ่มให้ใครนะโจ อาร์ต จับบอลแรกไม่ดีแล้วโดนพี่วิทย์เตะทิ้งขึ้นมายังเก็บบอลได้ทีนิธิศฮัท จะให้กลับมาแม่จังหวะสุดท้ายเล่นกันใกล้เกินไปหน่อยครับสุดท้ายก็ยังได้เป็นคอร์เนอร์คิกทางด้านขวาสำหรับนิธิศครับ ไปมุมจังหวะนี้ครับ น่าจะเป็นโอ้โหแล้วเรียบร้อยเลยครับ1-1ครับแม่คอร์เนอร์คิกจังหวะนี้ครับแม่โจ้ไปมาแล้วลูกนี้แปรเปลี่ยนฉลับนิดเดียวได้ประตูเลยขึ้นนำไปแล้วหนึ่งตีเสมอได้แล้วเป็น1-1ครับ โอ้โหนี่ครับเสียเวลา ไปค่อนข้างนานครับแต่ว่าตอนนี้กลับมาได้แล้วสำหรับนิธิศครับโอ้โห1-1ครับหลังจากชัยปัญญาครับได้ประตูขึ้นนำไปก่อนอย่างรวดเร็วครับตอนนี้เสียประตูตีเสมอแล้วครับ1-1เมื่อสักครู่ครับ จังหวะคอร์เนอร์คิกครับโอ้ต้องบอกว่าประกบตัวกันได้ไม่ดีครับ ให้มาโจ โอ้โหแทงทางซ้ายลูกนี้ เอาไปออกด้วยครับไหลกลับมาอีกทีหนึ่งก็ไม่ผ่านเหมือนกันครับ เปิดแล้วก็ทำแล้วออกหลังครับ เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ เปิดโอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้ดูครับคุกคิกกันดูแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โห ตอนนี้ดูครับหลังจากถูกขึ้นนำไปก่อนครับตอนนี้ได้2ประตูติดต่อแล้วแซงเป็น2-1เลยครับสำหรับนิชิตครับ โอ้โหดูครับลูกเกมต้องบอกว่าก็ค่อนข้างจะสูสีกันครับแต่ว่าเป็นนิชิตครับเมื่อความเด็ดขาดในการทำประตูแล้วมาจากลูก corner kick อีกแล้วครับโอ้โห2ลูกเลยครับ โอ้เริ่มต้นจาก corner kick ทั้ง2ลูกครับวันนี้นิชิตเอาครับโอ้ดูครับเริ่มจะกระปี้กระเป๋ามากขึ้นแล้วครับหลังจากถูกขึ้นนำไป1-0ครับ แล้วโอ้น่าจะมีการขยับอีกคนหนึ่งครับสำหรับ ทางด้านชัยปัญญาครับ โอ้นิทิศดูครับเล่นไปเล่นมานี่ตอนนี้ได้2ประตูติดต่อพลิกกลับขึ้นมาแซงเฉยเลยครับ ก่อนหน้านี้ลูกเกมก็ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นต่อด้วยครับ ทั้งสองทีมโอกาสยังค่อนข้างจะสูสีแต่เป็นนิทิศครับมีโอกาสแล้วทำได้ครับ เล่นสั้นกลับมาดูครับนิทิศได้2ประตูรวด แล้วก็ยังเดินหน้าบุกต่อไหลมาทางขวาฮัทเบิ้ล 1-2 จังหวะสุดท้ายไม่ผ่านครับดักกลับมาได้ชัยปัญญา สลับมาก็ยังเป็นบอลของชัยปัญญาอีกครั้งหนึ่งครับบีวิทโอ้เปิดลูกที่ย้อนหลังเพื่อนไปนิดนึงแต่ยังเก็บได้นะตรงกลาง ไหลทะลุช่องมาจิมมี่ปล่อยโอ้โหบอลสุดท้ายไม่รู้กันอีกครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับทางด้านขวา ฮัท บังอยู่แล้วมาดึงจ่ายมาจังหวะนี้ริมเส้นตู่ปั๊มบอลกันแล้วเสียให้กับชัยปัญญาครับ เปิดขนานเส้นสวยครับแล้วจังหวะนี้จับโดนประกบติดแล้วก็ จังหวะสุดท้ายไปได้ครับทางซ้ายมีอยู่แต่ว่าจะไปได้หรือเปล่าจังหวะสุดท้ายให้แล้ว โอ้โหจังหวะนี้จับบอลไม่ดีครับมา โอ้ตั้งสักครู่นี้มีโอกาสเลยถ้าเกิดว่า ปาเล่นทางเลยเนี่ยจังหวะแรกมีโอกาสเลยเมื่อสักครู่นี้พอไปตัดสินใจจับบอลแล้วจับได้ไม่ดีครับ โอ้โหดูครับชัยปัญญาไม่ได้ประตูตีเสมอจังหวะเมื่อสักครู่มีโอกาสเลยครับ เขตแกนขึ้นมาทางขวาบ้างครับ ล็อกเข้าในมาสวยครับแต่งเข้าเท้าซ้ายแล้วไหลมาซ้ายสุดแต่งแล้วโอ้โหดูว่าจังหวะนี้ยิงหักข้อเสาแรกไม่ตรงกรอบอีกครับ โอ้แล้วจะมีการขยับอีกคนครับสำหรับนิชิต เปิดขึ้นหน้ามาจังหวะนี้ไม่ได้ครับ ให้มาตรงกลางล็อกดูครับยังไปข้างหน้าไม่ได้ครับ ไหลตามช่องอาร์จังหวะนี้โอ้จะหักข้อกลับมาก็ยังไม่ผ่านครับ แต่มุมอีกครั้งหนึ่งยกไปเสาไกลโอ้โหลูกนี้ ก็ยังแรงเกินไปครับ โอ้แต่งหลบลงกลางแม่จังหวะสุดท้ายดูว่าโดนสะกิดนิดนึง ดักกลับมาได้ครับนิธิศ นุ หลบเข้าในแล้วปั่นโค้งลูกนี้แม่ดูว่าผู้สับตัวยังเตะทิ้งออกมาได้จังหวะสอง ปั๊มบอลกันอยู่แล้วแม่จังหวะนี้ไม่ออกด้วยครับกรรมการไม่ว่าอะไรครับ ไป ทิ้งออกข้างไปเลยครับปลอดภัยไว้ก่อนนะตอนนี้ ทิ้งบอลยาวขึ้นหน้ามายังเป็นบอลของทางด้านชัยปัญญาครับ ยิงฉลับ โดดโอ้เป็นนูครับจังหวะนี้ยิงไกลก็ไม่ตรงกรอบเหมือนกันครับ ทุ่มย้อนกลับมาดูว่าชัยปัญญาจะบุกเข้าไปทำประตูยังไงตอนนี้ประตูตามหลังอยู่1ลูกครับ นุไปสุดเส้นแล้วโอ้ดูว่าไม่ออกด้วยจังหวะนี้ให้ไม่ผ่านเหมือนกันครับดูว่าช่วยกันได้ดีครับกองหลังของชัยปัญญา บอลสุดท้ายดูว่ายังผูกขีกันอยู่ เข้าเล่นสั้นมาเปิดชี้ไปเสาไกลนุโอ้โหโหม่งลูก บอลมันไม่มีน้ำหนักครับต้องบอกอย่างนั้นครับ ขวามีตัดเข้าในจังหวะนี้ไปได้แต่ว่านี่ไปเข้าจากด้านหลังต้องระวังครับการเข้าสกัดด้วยการสไลด์ครับ ไม่อนุญาตอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นครับ เป็นไปได้ต้องพยายามเซฟกันนิดนึงครับ โอ้แล้วมาได้เป็นฟรีคิกถือว่าระยะทำการได้เลยครับ มาดูว่าฟรีคิกต้องโอ้โหนี่เน้นเลยครับสำหรับชัยปัญญา วิ่งมายิงโอ้ไม่ผ่านกำแพงจังหวะสองยังเป็นชัยปัญญาเก็บได้ครั้งหนึ่ง ขึ้นมาทางขวาไปสุดเส้นได้สวยแล้วจังหวะนี้ล็อกเข้าในยิงเสาเลยโอ้โหไม่ได้ครับ นี่ครับสองคนเอาไม่อยู่เมื่อสักครู่ครับเราจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับด้านล่างสนาม โอ้ให้สัญญาณผู้เล่นด้านข้างครับโอ้โหดูครับ น่าจะ ต้องขยับแล้วตอนนี้ แล้วยิงเสาแรกไม่ตรงกรอบครับ โจ โอ้ดูครับคืนบอลไปทางซ้าย จากกลับมาได้ครับชัยปัญญาดีมาจังหวะนี้ แล้วทิ้งยาวโอ้โหนี่ยาวจริงครับ จังหวะสุดท้ายดูครับการให้บอลยังดูเหมือนว่าทางด้านชัยปัญญายังขาดเกินกันอยู่ครับ ทิ้งบอลยาวก็ไม่มีใครครับข้างหน้า จะไปล็อกลอดขาไม่ได้ครับโจอีกครั้งหนึ่งครับดูครับจังหวะนี้ดักบอลกลับมาได้สวยครับชัยปัญญาแล้วจะสวนกลับจิมมี่ เปิดปั่นซ้ายมาหลุดเดียวขึ้นมาจังหวะนี้ปาไม่ผ่านผู้รักษาประตูอีกครับโอ้โหลูกนี้ไม่เน้นครับ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่นี้โอกาสมีมุมยิงค่อนข้างจะเยอะครับแม่ยิงไม่ผ่านตัวผู้รักษาประตูอีกครับ โอ้ดูว่าโอกาสมาแล้วจังหวะนี้แล้วโอ้ติดทางด้าน โอ้ผู้เล่นของทางด้าน ชัยปัญญาออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของ นิธิโจพักบอลให้เพื่อนหน่อยนี่เอาครับ ตรงกลางโอ้จับบอลลูกนี้ยาวเกินไปหน่อยพิวิทย์ โยกแล้วจ่ายโอ้โหจังหวะสุดท้ายก็ยังไม่แม่นครับ พิวิทย์อีกครั้งหนึ่งโอ้แล้วดูตัวรูปร่างอาจจะเป็นรองครับ แต่ว่าจังหวะนี้ ไปเข้าจากด้านหลังครับพิวิทย์ ออกไปทางด้านนิธิศครับไปเข้าจากด้านหลังครับพิวิทย์นี่ ถือว่าเหลี่ยมเมื่อสักครู่ได้เปรียบครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวก่อนครับจะเล่นเร็ว ผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดให้กลับมาตั้งเล่นใหม่ครับสำหรับชัยปัญญา โอ้สกอร์ตามหลังอยู่1-2ครับสำหรับชัยปัญญาโอ้แล้วจ่ายบอลจังหวะนี้ขนานเส้นไม่ดีครับ เหลือเวลาประมาณนาทีเศษๆเท่านั้นครับตอนนี้ดูครับยังเป็นนิธิศครับที่ยังคงขึ้นนำอยู่2-1ครับ เปิดทะลุขึ้นมา นุ หักเข้าในแล้วจะหมุนลูกนี้เล่นยากเกินไปเอาแล้วจะโต้กลับมาชัยปัญญาจ่ายไม่ดีจังหวะสองยังมีเติมขึ้นมาครับ พิวิทย์มองไกลแล้วโอ้โหจังหวะยิงลูกนี้เบาเกินไปครับ ดักกลับมาได้ครับปู่แล้วขึ้นมาทางซ้ายมีพื้นที่ครับนิธิศ ไม่ทันครับโอ้โห ระวังนิดหนึ่ง จังหวะนี้นี่ความทุ่มเทอาจจะมากไปนิดหนึ่งครับ โอ้ต้องระวังครับจังหวะ speed ไปด้านข้างสนามเนี่ย บางครั้งจำเป็นต้องผ่อนครับ ทดเวลาบาดเจ็บกัน1 นาทีแล้วจิมมี่ยิงไกลเอ้าแล้วโอ้โหเปลี่ยนทางลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ ตีเสมอได้เป็น2-2ครับผมในช่วงนาทีสุดท้ายครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับสำหรับชัยปัญญาเมื่อสักครู่ครับโอ้โหจิมมี่ยิงมาแล้วเมื่อสักครู่เปลี่ยนทางนิดเดียวครับ โอ้โหนี่ครับแย่ขานิดเดียวครับให้มันสะกิดบอลเปลี่ยนทางแล้วเป็นประตูตีเสมอเลยครับ2-2ครับสำหรับชัยปัญญาครับ แล้วจะเปลี่ยนอีกคนครับโอ้ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ากำลังจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บอยู่แล้วครับ โอ้ดูครับ มาเสียประตูนี้ต้องบอกว่าเวลาสำคัญจริงๆครับสำหรับนิธิศครับ ล็อกเข้าซ้ายไม่ผ่านจังหวะนี้ปั๊มบอลออกมาได้ด้วยยิงฉลับโอ้โห ก็ต้องบอกว่า2ประตูที่เสียมาของทางด้านนิธิศเนี่ยผู้รักษาประตูนี่แทบจะไม่มีส่วนร่วมเลยครับโอ้เซฟลำบากจริงๆครับแต่ละลูกก็มาแต่ละลูกนี่ โอ้ยิ่งต้องบอกว่าไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดอยู่แล้วผู้รักษาประตูของนิธิศครับ ทิ้งบอลขึ้นหน้ามาทางซ้ายก็ไม่มีใครครับโดนบังสุดท้ายออกหลังไปเลยครับ อยู่ในช่วงทดเจ็บแล้วครับ1 นาทีครับในครึ่งเวลาแรกสกอร์ยังคงเสมอกันที่2-2ครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาก็ไม่มีใครครับตรงกลางดักบอลได้นิธิศ
ทางตามไปหน่อยดิ
โอ้นี่ไม่รู้จะจ่ายยังไงครับ เลี้ยงแล้วไปยืนอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยจ่ายลำบากครับโอ้ฟุตบอลดูครับขึ้นมาตอนนี้โอ้ต้องย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับชัยปัญญา ชิปขึ้นมาครับมีพื้นที่จะสวนกลับบ้างครับ จิมมี่ล็อกเข้าซ้ายแล้วจ่ายโอ้โหจังหวะนี้ ดูครับ ไหลทะลุช่องได้สวยแต่ว่าเพื่อนเติมไม่ทันครับลูกสุดจังหวะสุดท้ายครับ แล้วก็เป่านกหวีดตามเวลาการแข่งขันครับ